สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ใหม่นะคะ แล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวออนนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ สาวออนก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ งวดที่แล้วก็มาเลขล่างนะคะ ชุดหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ เข้า เอ่อ ในตัวเน้นด้วยเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ เข้าสองแปดตรงๆนะคะ มาในเลขล่างชุดสี่ตัวนะคะ เป็นตัวเน้นเนาะ แล้วก็มาเข้าแปดเก้านะคะ แปดเก้าเก้าแปดก็เป็นเลขล่างนะคะ ของชุดหกตัว แต่อยู่ในชุดกันนะคะ เป็นตัวที่สาวออนเน้นให้ด้วยเนาะ เข้าตัวเด่นแล้วก็ตัวฟันนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าล่างเข้าล่างเลขสี่ตัวแล้วก็หกตัวนะคะ แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะ เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานนะคะ ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีตัวเด่นให้เนาะ เด่นที่ศูนย์นะคะ เด่นที่ศูนย์นะคะ ในวันนี้เนาะ แล้วก็เด่นที่ เด่นที่ห้านะคะ ตัวฟันในวันนี้สาวออนก็ยังฟันที่ศูนย์นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นกันนะคะ ตัวเน้นก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองสี่ เจ็ดเก้า นะคะ ในชุดเน้นสำหรับชุดกันก็จะเป็น ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์เก้า หกสอง นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ในตัวหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์สอง นะคะ สำหรับสามตัว ศูนย์หกสอง ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ แนวทางวันนี้เนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวสาวออนจะขีดให้เนาะ เป็นตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบในวันนี้ เดี๋ยววงกลมให้ดีกว่าเนาะ ตัวที่ชอบนะคะในชุดเน้นก็จะเป็น ศูนย์หก เจ็ดเก้า นะคะ ศูนย์ห้า ก็ชอบนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ไม่ต้องตามสาวออนก็ได้เนาะ เลือกจับตัวที่พี่ๆ เอฟ ซี มีในใจได้นะคะ สำหรับตัวกันก็จะเป็น ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์แปด แล้วก็ หกสอง สำหรับสามตัวก็จะเป็น ศูนย์หกสอง นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สาวออนก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ